ผม Best Gaming นะครับตอนนี้ก็คือเกม Reporter นะครับผม chapter ที่2 part 3แล้วโอเคมา ไปไหนต่อ ทางนี้ไปได้ไหมเดี๋ยวเราไปดูก่อน เราไปได้ไหมล็อกว่ะต้องหากุญแจโอเค เดี๋ยวเช็คข้างบนก่อนนะครับผมข้างบนมีอะไรบ้าง เดี๋ยววิ่งยาวเลยนะล็อกอีกแล้วต้องมี รหัสเหรอ นาฬิกา ไม่น่าใช่ ไม่ได้บอกง่ายขนาดนั้นหรอกใจเย็น โอเคมีอะไรให้ดูเดี๋ยวเช็คกัน ตะเกียงเหรอ หยิบไม่ได้ หยิบไม่ได้ฮะหยิบไม่ได้คืออะไรมันคืออะไร โอเคใจเย็น มา เดี๋ยวเดินเข้าไปหยิบไปดิ หยิบไม่ได้นะครับผมหยิบไม่ได้โอเคไม่เป็นไรไม่ต้องฝืน เช็คตรงนี้นะ ตรงนี้ไม่มีอะไรโอเคโล่ง ตรงนี้ก็ ไม่มีห้องปิดตายเหลือทางเดียวแล้ว โอเคสวิตช์ไฟฮะ เปิดไม่ได้ครับผม โอ้โห โอ้โห น้อง น้องเป็นใครอะ เอาเหี้ยไฟไม่ติดเอาติดอยู่โอเค เราจะเดินเข้าไปหาเธอนะครับผมเฮ้ยมึงเป็นใครวะสัตว์โอ้โหวิ่งหนีกูอีกเอาแล้ว โอเคเราต้องตามผีไปนะครับผมแต่ว่า เราต้องตามผีไปในห้องนี้เนาะใช่ไหมเออลองตามไปดูก็ได้โอ้ยมึงแหงเลย เล่นอย่างนี้เลยเหรออีเด็กเด็กเวน อีเหี้ย โยนอะไรมาให้กูกล่อง โยนมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย ไอสัตว์ เล่นอย่างนี้เลยเหรอ ฉันกล้านัก แน่ หายไปไหนซะแล้ว เฮ้ยดูได้ป่ะอุ้ยอะไรเนี่ย ดูดิ มีรหัสด้วยเฮ้ย กูต้องถ่ายไว้ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวกูถ่ายไว้ก่อน <laughs> ถ่ายไว้ก่อนไม่ได้ต้องถ่ายไว้ โอเค มันมีรหัสด้วยมันมี something โอเคมา มีอะไรให้ดูอีกไหมดูได้โอเค มีเหมือนกันโอเคถ่ายไว้ ลองใส่มั่วๆดูเหมือนกันไหมดูดิ เหมือนกันไหม1995อันนี้ล่ะ อ๋อคนละอันกันโอเค แล้วข้างนี้ล่ะ มีหมดเลยอย่าบอกนะมีรหัสอีก เจริญ โอเคถ่ายไว้ก่อน โอเคครับผม แต่ว่ามันน่าจะเรียง เอาเนี่ย1998ว่ะ โอเค มาเดี๋ยว ขอเช็ค ให้ทั่ว มันเป็นรหัสนะเนี่ยแปลว่ามันต้องมีอันไหนสักอันหนึ่งอันไหนสักอันหนึ่งถูกอ่ะโอเคกรอบรูปหน้าทีวี มีอะไร อย่าบอกว่าจะมี มันล็อกแปลว่ามันไปได้เว้ย แต่เราต้องหากุญแจก่อน โอเคตอนนี้เดินสำรวจห้องนี้ก่อน เจ้าผีเด็กเจ้านำทางข้าแต่เจ้าโยนของใส่ข้า เจ้านี่มันชั่วจริงๆเลย มึงหายไปไหนแล้วเอาร้องเฮียอะไรมึง คุยอะไร โธ่เดี๋ยวกูต่อยเลยนี่โอเคครับผมเรากลับไปห้องเดิมกัน กลับไปใส่รหัสดูนะว่าอันไหนถูกอันไหนผิดโอเคลองดูอะไรมึง อะไรมึงอีก มา วิ่งชนเลย ไปเร็วรีบวิ่ง โอเค ไปครับลองไปใส่ดูฮะว่ามันจะ ใส่ได้หรือเปล่าโอเค มาลองดูฮะ ได้รหัสไปละ มีอะไรบ้างนะเมื่อกี้โหเยอะแยะเลยอะ เดี๋ยว ไล่ตั้งแต่แรกนะ แป๊บนึงผมไล่ตั้งแต่แรกเลยแล้วกัน อันแรกนี่มันอะไรวะเดี๋ยวขอดูก่อน1992เหรอ ไหนลองดูดิ1992ลองดู เหี้ยผิด ต้องโอเค ไม่ถูก1992ไม่ถูกงั้นลองอีกทีหนึ่งลองอันใหม่1995 5โอเคลอง ไม่ถูก1969โอเคลอง969ลองดู ไม่ถูก1988ไม่ถูกว่ะเดี๋ยว จะมีอะไรอีกวะเนี่ย1982อ๋อกูใส่ผิดนี่ว่ะ1982ไม่ถูกอีกแล้ว ทำไมวะ หรือว่าจะเป็น2017ไม่ถูกว่ะท่านผู้ชมเป็นไรวะ รหัสอะไรวะ เดี๋ยว ขออนุญาตแก้ puzzle มันนึง หรือจะเป็นตัวนี้ สี่ทุ่ม 15ป่ะ สี่ทุ่มมันเลขอะไรวะ22 15ไม่ถูกคิดไปไกลเกิน ไหน โอเคเดี๋ยว แป๊บนึงของมแถวนี้ก่อน รหัสไม่ถูกแปลว่า อาจจะต้องไปที่อื่นก่อนหรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่ ผีเด็กบอกให้มาแถวนี้มันวิ่งมาตรงนี้ปะ แถวนี้มีรหัสไหมดูกัน ไปดูใหม่ดิรหัส ผมดูรหัสผิดหรือเปล่าวะดูก่อนแป๊บนึง ไม่แน่ใจ อ้าวนี่ไงลืมดูอันนี้ด้วย มันเปิดดูยังไง ไม่ได้ ดูไม่ได้ อ๋อนี่เอกสารเนี่ย อะไรวะ เฮ้ยกูจะรู้ไหมเนี่ย ตัวโน้ตเหรอ ตัวโน้ตเหรอ เดี๋ยวมันต้องกลับหัวอ่ะ แป๊บนึง โอเค ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า มันเป็นตัวอะไรวะ งงนะเนี่ย แป๊บนึง ขอดูใหม่กัน เราอาจจะใส่ผิดก็ได้1995นี่ล่ะ1982หรือเราต้องใส่รหัสให้ครบปะ อะไรอย่างนี้ โอ้อะไรวะเนี่ย ผมยังเช็คไม่ครบไปนะห้องนี้ ไม่ดูไม่ได้ดูไม่ได้ไม่ได้ โอเคดูใหม่รอบหนึ่ง1988 1969อาจจะใส่ผิดก็ได้ ลองอีกทีหนึ่ง1969อันนี้ ลองดู1969ว่าโทรศัพท์มันถ่ายได้ไม่ค่อยชัดไง โอเค1969นะลองดูนะ1969เฮ้ยไม่ได้ เรียกอะไรวะ มันน่าจะจดไม่ได้ด้วยอ่ะจดไม่ได้ในประเด็นเนี่ย ไม่จดไม่ได้ เดี๋ยว เช็ค ตรงนี้ล่ะ หยิบได้ไหม ยังหยิบไม่ได้ งมโคงตอนนี้งมโขงตรงนี้ก่อน แถวนี้แหละ ใจเย็น เดินขึ้นมา ทำอะไรไม่ได้ มันต้องมีอะไรที่เราพลาดไปอ่ะ ใช่ไหม ต้องมีอะไรที่เราพลาดผิดพลาดไป ในห้องนั้น เดี๋ยวไปดูใหม่ ต้องมีอะไรที่เราลืมอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง ผมไปเช็คใหม่กัน โอเค อย่างเช่นตรงนี้ แถวนี้แหละ อะไรดูได้บ้าง เดี๋ยวมีอะไรดูได้ โอเค เมื่อกี้อาจจะหลอกก็ได้ อาจจะอยู่แถวนี้ ลองดู ลองดู ไอ้เมื่อกี้อาจจะหลอก เดี๋ยวนะ มันโยนกล่องมาตรงนี้ใช่ปะ มันโยนกล่องมาตรงนี้ ทางนั้นต้องอยู่แถวนี้แหละ อันนี้เปล่า นี่ไง อะไรวะเนี่ย 3-2 3-2 อ๋อ อ๋อ กูรู้แล้ว เดี๋ยวแป๊บนึง มัน อ๋อ เป็นคำใบ้ไง โอเค เข้าใจแล้วครับผม 3 ขีด ถึงว่าทำไมมันโยนกล่องมาตรงนี้ไง แปลว่าไอ้รหัสตรงนั้นอ่ะ มันเป็นรหัสปลอม 3 ขีด 2 จุด 4 จุด โอเค 3 ขีด 2 จุด 4 จุด โอเค ไปดูใหม่ 3 ขีด 2 จุด 4 จุด โอเค 3 ขีด 3 ขีดอยู่ไหน 3 ขีด 15 2 จุดคือเลข 2 4 จุดคือ 4 15 2 15 2 4 โอเค ไป ดูกันนะครับผม 15 2 4 ฮะ ไป ลุยกันเลย ไป 15 2 4 15 2 4 จำไว้ 15 2 4 15 2 4 15 2 4 15 15 2 4 ใช่หรือเปล่า 15 2 4 อันน่ะ โธ่ แม่งเอ้ย ก็ว่าแล้วทำไมแบบผีเด็กมันโยนกล่องมา ไอ้เหี้ยมันโยนให้เราเข้าไปดูนี่เอง โอเค เข้าใจละ โอ้ เก้าอี้มาอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว รอยเท้าอ่ะ รอยเลือด มันโยนเก้าอี้มาจากตรงนู้น ห้องเปิดได้ไหม อย่าเพิ่ง ยังไม่เข้า กูไม่เข้า กูไม่เข้า กูดื้อ กูดื้อ ใจเย็น ห้องล็อก โอเค ห้องล็อก โทรศัพท์ ดัง รับนี่ ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่มีใครได้ยินเลย เหี้ย ไฟช็อตกู โอ้โห เข้าไม่ได้ฮะ ต้องไปปิดไฟก่อนใช่ปะ ต้องปิดไฟก่อน โอเค ก็มีทางนี้ ลองดู โอเค สำรวจก่อน โอ้ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย อุ้ย เหี้ยศพ อย่าตอดกูนะ โอ้ อุ้ย ไอ้เหี้ยขี้ โอ้ย ชิดโช โอ้ ตายแล้วไอ้ห่า มึงยังไม่ตายด้วย มึงยังร้องอยู่เลยอะ โอเค กูไปก็ได้ทั้งนั้น เฮ้ย ยังไงคันเอา โอเค โอ้โห ยังไงเนี่ย puzzle โอเค เอาไฟออก ใช่ปะ ใส่นี่ ไม่ใช่ ใส่นี่ ไม่ใช่อีก มันต้องโยงกัน โอ้ part นี้ยาวอ่ะ บอกเลย ไม่ใช่ โยงงี้ไม่ใช่ ทำไม อ๋อ ต้องโยงให้เป็นสีเขียวใช่ปะ เออ โอเค ไม่ใช่ ตรงนี้ ไม่ใช่ มัน โดนกันไม่ได้ โอเค เอามานี่ใหม่ โอเค เขียว มานี่ เออ และตัวนี้ มานี่ ได้ไหม ไม่ได้วะ ยังไงวะ เดี๋ยว ขอแก้ก่อน ผมก็ไม่เคยทำอะไรอย่างนี้ด้วยไง อ่ะ โอเค ต้องเรียงให้มันตรงปะ ไม่ได้ <coughs> เดี๋ยวค่อยมา ไปดูห้องนั้นก่อน โอเค โอ้ปิดใส่กูอีก โอ้ย โอเคไปฮะ เราต้องเอาไฟออกนะถึงจะได้ไปต่อ โอเค เดี๋ยวไปดูห้องหลักก่อนที่เราต้องไป <coughs> ตรงนี้ค่อยมาทีหลัง ไป อุ้ยห้องใต้ดินว่ะ โอเค ไม่มีอะไร หยุดฟังเสียงเฉยๆ อะไรเนี่ย <coughs> จะรู้กับมึงไหมเนี่ย ล็อก อะไรวะ เฮ้ย 5ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละกูมั่วแหละ โอเค เดี๋ยวเราไปแก้ puzzle ก่อน puzzle ไฟ ไปดูกันนะ ผมยัง งงๆกับ puzzle นี้อยู่เลย มีคำใบ้ไหม มีคำใบ้ไหมต้องเรียงยังไง เออ ดูดิ ไม่มี มีสมุดเฉยๆโทรศัพท์เข้า ต้องเรียงยังไงวะ ไป ศพ 3 ศพห้อยอยู่ ตรงนี้อาจจะเอาไว้รอกูก็ได้ ใครจะรู้ โอเคฮะ ลองเรียงดูใหม่ เอาไว้ที่เดิมก่อน มานี่ อย่างนี้ปะ เรียงยังไงก็ได้ให้มันติด เขียวให้หมดน่ะ โอเค เหลืออันเดียวละ ไม่ใช่ มันก็ไม่ใช่อยู่ดี เขียวหมดก็ไม่ใช่อยู่ดี เอาเหี้ย ไม่ได้ โอเค เริ่ม ใกล้ได้แล้วแหละ ไว้ก่อน ไม่ได้ ไม่ได้ มัน เมื่อกี้ได้แล้ว เมื่อกี้ได้แล้ว อย่างงี้ โอเค มานี่ เขียว โอเคมันทับเส้นกันใช่ไหม เอ้ยไม่ได้ยังไงวะเดี๋ยวทีนึง เอาลงมานี่ก่อน ต้องประมาณนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ กลับไปที่เดิม ไม่ได้ ขอลองทีหนึ่ง แปลว่าเส้นนี้ เอานี้ลงมาข้างล่าง โอเค อย่างนี้เหรอ ใช่ไหม หายยัง ยังไม่หายวะไม่ใช่ ถ้ามันได้ไฟต้องดับ มาลงมานี่ อ่ะโอเค เมื่อกี้เสียงอะไร ไฟยังไม่ดับนะแต่มันมีเสียงนะเมื่อกี้แป๊บนึงขอดูใหม่ มาลงมานี่ โอเคเป็นวงจรอย่างนี้ อย่างนี้เหรอ ไม่ใช่ โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้ได้แล้วนะ โอเค ไว้ตรงนี้ตรงนี้มานี่ โอเค งมจนได้แล้วไปลุยเลยครับผม ทำไมไฟยังไม่ดับอ่ะ เดี๋ยวมันมีอะไร อ๋อต้องกดก่อนอ๋อโอเคโอเค ไม่มีอะไรยากครับผม โอเคเป็นละเป็นละมา ต้องมีกุญแจว่ะท่านผู้ชม แล้วเราจะไปกุญแจจากไหนเอ่ย part นี้ยาวอ่ะ บอกอะไรยาว เดี๋ยวนะ ผมต้องไปแก้ puzzle ตรงนั้นอีกข้างล่างอ่ะ ตรงนี้ไปไม่ได้ ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ก็ไปไม่ได้ ห้องนี้ใหม่ดิ เผื่อจะมีคำใบ้บอกเรา เฮ้ยไอ้นี่ยังดิ้นอยู่เลยเนี่ย เดี๋ยวขอถามมาได้ไหม ไม่ได้ไหมไม่ใช่อ๋อไอ้เหี้ยขี้อีสัตว์เอ้ยไม่ใช่ขี้สมอง อุ้ย ไอ้เหี้ย อ๋อนี่ไงกุญอ๋อ โอ้โห กุญแจมึงโอ้โหมึง โทษทีนะพี่ผมไปก่อนละ โอ้โห ต้องไปไขไหนเอ่ยไขห้องนี้ปะ โอเคใช่จริงด้วย มาหา puzzle ก่อน โอ้ part นี้ยาวอ่ะชอบ ดูกันจุใจแน่นอนไอ้เหี้ย <laughs> ต้องมีเปิดออกได้เฮ้ใช่ไหม เปิดออกไม่ได้วะ โอเคฮะ ตัดต่อมันแน่ๆกู <laughs> โอเค มาดูดิ ไม่มี ไม่ใช่ มันต้องเป็นกระดาษดิคำใบ้ใช่ปะต้องเป็นกระดาษ โอ้ย แม่งเอ้ย โอ้ย อีเวนนี่ วิ่งแห่มาเลยนะมึง เดี๋ยวเหอะ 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 มึงเดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวได้โดนดีไม่ใช่น้อย ทำกูตกใจเนี่ย เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย มันหยุดเหรอ ไม่ใช่มันหยุด มันเป็น เตียงมันนั้นน่ะผ่าตัดปะ ขอดูก่อนแฟ้มไม่มีอะไร ดูก่อน โอเคไม่มี ตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไร เช็ค ข้างล่างดูไม่ได้ โอเค อย่าแห่นะ กระดาษวะ โอ้โห กูไม่ได้จดมาด้วย ขีดยาว เดี๋ยวถ่ายรูปไปดูกัน ผมต้องกลับไปดูห้องนั้นใหม่อ่ะ โอเค puzzle น้อยๆ อะไรวะ อุปกรณ์ผ่าตัด โอ้ใช่เลย โรงพยาบาลบ้าปะเนี่ย โอ้ เดี๋ยวแปลไว้ให้นะผม โอเค นี่เป็นเนื้อเรื่องในกระดาษนะ อันนี้ล่ะ เหมือนกันไหมเดี๋ยวแปลไปให้ โอเค ไป ตอนนี้เราไปหา puzzle ก่อนนะฮะ อันนี้คือมันบอกเรานะ มันใบ้เรานะ puzzle ข้างล่างนั่นแหละ ห้องใต้ดินน่ะ โอเค เดี๋ยวไปเอาก่อน น่าจะถ่ายรูปตรงนั้นเก็บไว้ด้วยอ่ะ เพราะว่า เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาวิ่งไง โอเค เดี๋ยวกลับไปดูก่อนนะฮะ ผมไม่อยากงมเองไง เดี๋ยวมันผิดพลาดไง ไปวิ่งยาวหน่อยนิดนึง ขออภัยด้วยจริงๆ นะครับผม เพื่อต้องไปต่อนะ เอาทางดับเพลิงไว้ มันอยู่นั่นไอ้เหี้ยมันอยู่นั่นไอ้สัตว์ดูปิดไฟกัน มันอยู่นั่นมันอยู่นั่นมันอยู่นั่น โอเคนะอย่าหันมานะ มึงอย่าหันมานะ เฮ้ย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  มึงหันมานี่กูสวยนะอุ้ยไอ้เชี่ยแม่งหันมาแล้ว สัตว์ขึ้นไปสิวะพระเอกขึ้นไปสิ เหี้ยมันไม่ให้กูขึ้นด้วยโอ้โห ขึ้นสิเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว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 แล้ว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 เฮ้ย ผมว่าเรางมเองก็ไม่เลวนะ งมเองก็ไม่เลว แม่งมเองก็ไม่เลวนะผมว่าไปดีกว่าโอ้ยเหี้ยเอ้ย คิดทีกูไปหามึงก็ได้เอามา เอาไอ้สัตว์ปิดตัดอัดหน้ากูอีกโธ่ไอ้เวนนี่ นะเราต้องวิ่งครับผมมันจะมี เวลาอยู่โอเค มันจะไม่เห็นเราใช่ไหมถ้าเราลงไปเนี่ย เพราะฉะนั้นอย่าเปิดไฟดีกว่า ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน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  อย่าหันมานะพี่พี่อย่าหันมานะครับ พี่อย่าหันมานะครับพี่พี่อย่าหันมานะครับพี่พี่ครับพี่พี่ไปดีมากครับผมไปต่อแล้วกันนะ โอเคโอเคพี่เขาไม่หันมา แม่งเอ้ย ไอสัตว์หันมาแล้วหันมาแล้ว เห็นกูแล้วเห็นกูแล้วมันเห็นกูแล้วมันเห็นกูแล้ว ไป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 เฮ้ยสัตว์แม่ง คุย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 เห็นกูแล้ว โอ้ย โอ้ยแม่งตามมาแล้วไอ้เหี้ยแม่งตามมาว่ะ คนทุกคนมันตามผมมา ทุกคน เอาไงดีเอาไงดีเอาไงดี ซ่อนก่อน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  ปิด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  โอเคหาที่ซ่อนหาที่ซ่อน ใจเย็นใจเย็น เอาไฟฉายส่องหน้ามันเหมือนอลันเวกได้วะ <laughs> หวังว่ามันจะไม่มานะฮะ ใช่ไหม แค่หวังไว้เฉย มันเดินช้าอยู่แล้วแหละ วิ่งไปนี่ปะทะหน้ากันนี่ไม่ใช่นะเฮ้ย อย่าให้มันเห็นเราอะเราต้องรีบถ่ายที่ออกมาเว้ย ได้ยินไหมได้ยินไหม ไม่ได้ยินนะโอเคไม่ได้ยิน โอเค ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เดินวนละ เดี๋ยวให้ พี่เขาเดินวนไปอันนั้นก่อนโอ้ยมึงเห็นอะไรกูขนาดนี้เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ยกูยอมตายก็ได้อะ ไอสัตว์เดี๋ยว ผมต้องกลับไปถ่ายรูปอ่ะท่านผู้ชม ไม่งั้นผมไม่รู้เรื่องจริงๆโอเคเดี๋ยว ตัดไปเจอกันตอนนั้นเลย โอเคครับผมได้แล้วโอเคมาเดี๋ยวลองกันเลยว่าจะใช่หรือเปล่า แล้วก็ ขีดบนขีดแล้วก็ขึ้นบนเดี๋ยวมีไหมวะ ผมดูกัน ไปถ่ายมาละไอ้เหี้ยแม่ง ไม่ทำงี้แม่งไม่ได้จริงๆเว้ย น่าจะขีดบนน่าจะเป็น โอ้แม่งดูไม่ชัดเลยอะ เดี๋ยวนะ เอาตัวหลังก่อนแล้วกัน ตัวหลังคือ2ขีดก็เป็นเลข2โอเค เรียงให้ตรง เหลือตัวเดียวละ มาทีนี้มางมหากันดูว่าเป็นอะไร ไม่ใช่ โอเคไม่ใช่ไม่ใช่ ฮะ หนึ่งไหมหนึ่งไหม ไม่ใช่ ขีดหนึ่งเป็น5 3จุดเป็นเลข3โอเคขีดหนึ่งเป็น5 3 5แล้วก็ขีดขึ้นบนนี่มันอะไรวะ ขีดบนคือ3เหรอ3 5 3 2งี้ปะ ไม่ถูกว่ะ ขีดบนคือ3ขีดบนคือ มันจะเป็นเลข5ไหม นี่ลองเลข5ดิ ลองเลข5ดู ได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้อยู่ดี โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมต้องกลับไปห้องนั้น ขออนุญาต ผม เบาะแสเดียวผมตอนนี้คือตะเกียงนะฮะ คือต้องกลับไปที่ตะเกียง แต่ไม่แน่ใจว่าจะถูกหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจว่าจะใช่หรือเปล่า โอเค ตรงนี้ต้องดูกัน มีมันไหม ไม่มีนะ ตะเกียง ใช่ไหม ไม่ใช่ เอาไม่ได้ ทำไมวะ เพราะว่า ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วอะ เย้ มันจะผ่านยังไงวะ มันยืนอยู่นั่น โอเค ปล่อยมันยืนไป เราไปต่อเลย ข้างล่างนี่เข้าได้ไหมเอ่ย ข้างล่างนี่เข้าได้ไหมเอ่ย ไม่ได้ล็อกอยู่ โอเค รีบกลับขึ้นไปข้างบนนะ กลับไปก่อน กลับไปก่อน พัซเซิลก็ไขไม่ได้ มันยังไงวะ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ ห้องนี้เข้าไม่ได้ แป๊บหนึ่งของมก่อน โอเค ไขไว้ก่อน จะได้ง่ายต่อการเข้าออก โอเคเดี๋ยว ลองไปใหม่ดิ ลองลงใหม่ดูมา ลองงมอีกรอบหนึ่ง โอ้เรียงให้กูใหม่เลย3 5แล้วก็3 5แล้วก็3ป่ะ3 5 3 2จึ๊บ ไม่ถูก แปลว่ามันผิดนะครับผมโอเค เดี๋ยวคลิปนี้ก็คงต้องมีไว้แค่นี้ก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยว ไว้เจอกัน part 4แล้วกัน part 2โอ้ย part 3นี่มันโอ้โหยาวมากเลยตอนนี้ โอเคเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปครับผมไปละ หยอกเล่นนะครับผมแหมหยอกเล่นนะโอเคเอาใหม่เอาใหม่ มาเดี๋ยวไปงมใหม่ครับผม ผมรู้แล้วมันไม่ใช่ขีดบน มันก็คือขีดนั่นแหละ3 5เนี่ย ก็แค่นี้ กูโง่ตั้งนานน่ะ ไอ้เหี้ย มันไม่ใช่ขีดบนเลย มันก็ขีดนั่นแหละ <laughs> โถ่ไอ้เวรแม่งไปดูใหม่มันไม่มีขีดบนไอ้เหี้ยกูก็งง โอเคทีนี้แหละตัดคลิปอย่างสมบูรณ์แบบนะผมโอเคเจอกัน part หน้าผมบ๊ายบายโอเคไปละ